せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่หนึ่งร้อยสิบ คุณหนูหลิว ชายชาราจ้องมองหญิงสาวที่ตกอยู่ในห้วงไร้สติ คุณหนูหลิว ความพยาบาทของเจ้ารุนแรงเกินไป ภายภาคหน้ามีแต่การก่อกรรมทำเข็ญ ฆ่าล้างสร้างเวรต่อกัน ยามนี้ยังไม่หมดโอกาสที่จะละวางความแค้น หลิวเจ้าเว่ยนิ้วหน้า แม้ไม่มีแรงแม้แต่จะเงยหัวขึ้นมอง ว่าใครกำลังพูดกับตน แต่หูยังได้ยินเสียงรบกวน ใต้หล้านี้ไม่มีสิ่งใดสูงส่งไปกว่าการให้อภัย และทำให้จิตใจสงบ การแก้แค้นวนเวียนสุดท้ายแล้วได้สิ่งใด ในตอนท้ายต่อให้เจ้าเป็นฝ่ายชนะ ก็มีเพียงความว่างเปล่า จะรู้สึกเป็นสุขจริงหรือ เสียงนั้นราวกับน้ำเย็นที่รดชโลมลงมาบนกองเพลิงที่ลุกโชน เขาพยายามเกลี้ยกล่อมอย่างช้าๆ สรรพสิ่งในใต้หล้าล้วนแต่มีชะตากรรมของมัน เจ้าควรปล่อยวางแล้วทำใจให้สงบเสีย การสร้างกุศลจะทำให้ชีวิตของเจ้าเป็นสุข ไม่ทันที่เขาจะพูดจบ ก็ถูกปะทะด้วยพลังรุนแรง จนต้องดึงพลังวิญญาณออกมาต้าน ตัวชายชราปลิวร่วงไปทันที เขารีบหันไปมอง ถึงเห็นว่ามีชายหนุ่มชุดสีเทาผู้หนึ่ง จ้องมาที่เขาด้วยแววตาเดือดดาล ใครส่งเจ้ามา เนี่ยเถียนชิงในยามนี้ไม่มีกลิ่นอายของมนุษย์ กลับกัน เมื่อเขาก้าวเข้าใกล้ร่างชายชรา กลับมีพลังกดดัน จนชายชราต้องถอยหนี ท่าน ทำไม ชายชราตกใจ เมื่อเห็นว่าเนี่ยเถียนชิงเรียกคืนพลังของตนได้แล้ว ทำไมหรือ ชายหนุ่มเลิกคิ้วก่อนจะจุดลูกไฟขึ้นมากลางฝ่ามือเปล่า นี่นะหรือ ที่จริงมิใช่ความชอบของพวกเจ้าหรือ ชะตาชีวิตที่น่าอนาถของนาง และผู้คนที่แวดล้อมนาง หลังจากต้องตายในกองเพลิง ความทุกข์ทรมานเหล่านั้นทำให้ข้าปลดพันธะฟ้าดินได้ หลังจากสิบชาติภพที่ต้องเฝ้าดูนางทนทุกข์ต้องตายอย่างโดดเดี่ยว แต่ไม่อาจยื่นมือเข้าช่วยเหลือ นี่นับว่าต้องตอบแทนความชอบให้พวกเจ้าแล้วจริงๆ ท่าทางของเนี่ยเถียนชิงลึกล้ำเย็นชา ราวกับไม่เห็นสิ่งใดอยู่ในสายตา แต่เมื่อพูดถึงอดีต รอยยิ้มจืดจางนั้นกลับเข้มขึ้น คล้ายเย้ยหยันชะตาชีวิตของผู้คนทางใต้หล้า ทท่าน ข้ามาด้วยเจตนาดี ชายชราพูดตะกุกตะกัก หากชายผู้นี้ปลดพันธะฟ้าดินได้จริง ย่อมเรียกคืนพลังวิญญาณทั้งหมดได้ แม้ยามนี้อยู่ในร่างมนุษย์ แต่การจะสังหารเทพชะตาผู้หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องยากเลย ฟ้าดินมีกฎเกณฑ์เสมอ เกิดแก่เจ็บตายล้วนถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ดังนั้นเมื่อมีคนฝ่ากำหนดชะตาลงมาเกิด พวกเขาจึงถูกผนึกด้วยพันธะฟ้าดิน ไม่อาจใช้พลัง ไม่อาจมีความทรงจำเก่าก่อน ต้องใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์เดินดินเท่านั้น แม้แต่เทพชั้นสูงก็ไม่อาจฝ่าฝืนพันธะนี้ได้ เจตนาดี เนี่ยเถียนชิงเลิกคิ้วสูงแล้วหัวเราะ สีหน้าของเขายามนี้เหี้ยมเกรียมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้าคิดว่าอุบายของพวกเจ้าล้ำลึกที่สุดในสี่ทะเลแปดแดนดินหรือไม่ หรือเจ้าคิดว่าผู้คนล้วนโง่งม และต้องหลงกลอุบายชั้นต่ำของพวกเจ้า ท่าน นายท่าน ได้โปรด เรื่องนี้ข้าเจตนาดีจริงๆ ชายชารารู้สึกไร้เรี่ยวแรง เพียงแค่แรงกดดันของอีกฝ่าย เขายังต้องดึงแก่นวิญญาณออกมาต้าน ไม่ต้องรอให้สู้กันยังรู้ผลแล้ว เขาไม่น่าหลงกล รับปากสหายยอมลงมาบนโลกมนุษย์ เพื่อเกลี้ยกล่อมสตรีผู้นี้เลย นี่มันคราวซวยชัดๆ เนี่ยเถียนชิงยิ้มเหยาะ นางตายไปแล้วครั้งหนึ่งพอพวกมัน แต่พวกมันคงไม่พอใจสินะ ชายหนุ่มสูดหายใจลึก เงยหน้าใช้จมูกมองคนอย่างเหยียดหยาม เทพเซียนสูงส่งอะไรกัน ล้วนแต่ต่ำช้าโสโครกหน้าสะอิดสะเอียนทั้งสิ้น ท่าน หากนางผูกจิตพยาบาทต่อไป มีแต่ก่อเวรกรรม ข้าเพียงแต่ต้องการชี้แนะทางสว่างให้นางเท่านั้น ชี้แนะหรือ มือที่มองไม่เห็น รวบรัมคอของชายชรา แล้วยกขึ้นสูงจนเท้าลอยจากพื้น ชายชราพยายามเอาพลังเข้าสู้ ก็ไม่อาจหลุดออกไปได้ พวกเจ้าคงคิดว่าข้าโง่จริงๆ จนดูไม่ออกถึงอุบายชั้นต่ำพวกนี้ ตลอดเวลาที่นางต้องทนทรมานอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่ใช่เพราะพวกมันสั่งให้เทพชะตาอย่างเจ้าบีบคั้นนางหรอกหรือ เจตนาดี เหตุใดเจ้าถึงมามีเจตนาดี ตอนที่นางกำลังจะรวบรวมดวงจิตได้อีกครั้งเล่า มิใช่ว่ากลัวนางจะรวมดวงจิตได้ จึงอยากให้นางปลงตก แล้วยอมตายไปเสียหรอกหรือ อัก มือที่รัดรอบคอนั้นออกแรงหนักขึ้นเรื่อยๆ เทพชะตารู้สึกเหมือนมองเห็นความตายอยู่รอมร่อ นึกสังเวชตัวเองยิ่งนัก เขาไม่น่าถูกชักจูง เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ ทั้งที่ไม่ใช่ธุระอะไรของตนเลย การพัวพันผูกแค้นกับชายผู้นี้ หากวันหนึ่งเขาคืนร่างเดิม จะสู้หน้าได้อย่างไร เนี่ยเถียนชิงหันไปมองหลิวเจ้าเว่ยที่หลับตานิ่งพิงร่างกับต้นไม้อยู่ ดวงตาของเขาทอแววทั้งรักทั้งชัง เริ่มแรกเป็นพวกมันบีบคั้นจนนางต้องระเบิดเทียนหัวหลิงจริง ทำให้ตายตกไปตามกัน พอนางลงมาเกิด พวกเจ้าก็ยังใช้โชคชะตาบีบคั้นให้นางกลายเป็นวิญญาณแค้น เทียนหัวหลิงจริงมีพลังสูงส่ง หากมีไว้ครอบครอง พลังฝึกปรือจะกระโดดขึ้นไปหลายขั้น ทั้งยังใช้ดูดซับพลังเข้าร่าง สามารถสร้างร่างเซียนได้อย่างง่ายดาย แม้เทพเซียนชั้นสูงก็ยังฝันถึงมัน ยามนั้นเขาไม่รอบคอบ เห็นว่าเป็นของดี ล้วนมอบให้นาง สุดท้ายนางถูกศิษย์คนอื่นในสำนักเซียนปิดล้อม บีบบังคับให้มอบเทียนหัวหลิงจริง การนำเทียนหัวหลิงจริงที่หลอมรวมกับดวงจิตออกจากร่าง เท่ากับบังคับให้ตายอยู่แล้ว แต่นางเป็นคนเช่นไร เขาชัดเจนที่สุด มีแค้นต้องชำระ ไม่ยอมให้ใครมาเหยียดหยามรังแกได้ง่ายๆ นิสัยรักสันโดษหยิ่งพยอง สมกับเป็นวิหกเพลิง เมื่อเข้าตาจน สุดท้ายจึงเลือกจะตายไปพร้อมกับพวกเซียนที่บีบบังคับนาง พลังของเทียนหัวหลิงจริงกลืนวิญญาณทั้งหมดของนาง ดวงจิตแตกสลายทันที รวมไปถึงจิตวิญญาณของเซียนน้อย ทายาทเทพสวรรค์เหล่านั้น เมื่ออาจารย์ทั้งหลายไปถึง ล้วนไม่เหลือแม้แต่ไอวิญญาณ พวกพ่อแม่ของเซียนชั้นต่ำพวกนั้นแค้นเคืองนาง แต่ไม่กล้าก่อเรื่อง เพราะหากสืบสาวตามจริง กลับเป็นบุตรหลานของพวกเขา ที่คิดจะฆ่าคนชิงของ ยิ่งมีเขาอยู่ที่นั่น เทพพวกนั้นจึงได้แต่กลืนเลือดลงคอ เมื่อเทียนจินตัดสินโทษ จึงไม่อาจพูดอะไรรุนแรง แต่ก่อนหน้านั้น นางเคยใช้พลังแบ่งเสี้ยววิญญาณเอาไว้ในสร้อยคอของเขา เจตนาเริ่มแรกคือ หากเขาได้รับอันตราย นางจะรู้ตัวทันที ดังนั้นเทียนจินจึงให้เขานำเสี้ยวดวงจิตของนาง ลงไปเกิดในโลกมนุษย์ ถือว่าเป็นบทลงโทษ แต่เทพพวกนั้นผูกใจเจ็บ ลูกหลานของพวกเขาตายไม่เหลือแม้แต่ไอวิญญาณ ย่อมไม่คิดหลงเหลือทางรอดให้นาง แต่เทียนจินตัดสินโทษแล้ว หากพวกเขาลงมือถือว่าผิดกฎสวรรค์ ดังนั้นจึงคิดใช้แผนคดเคี้ยวบีบบังคับให้คนตาย เมื่อเห็นว่านางมีเพียงเศษเสี้ยวที่ลงไปเกิด ดวงจิตนั้นย่อมอ่อนแอเป็นธรรมดา หากแบกรับความแค้นจนเกิดจิตมาร แต่วิญญาณอ่อนแอเกินกว่าจะรับ เสี้ยวดวงจิตนั้นย่อมถูกจิตมารกลืนกิน จนแตกสลาย คล้ายคนธรรมดาที่ฝึกยุทธจนธาตุไฟเข้าแทรก สุดท้ายถูกวิชาย้อนกลับต้องตายเอง พวกเขาจึงพากันไปบีบบังคับเทพชะตา ให้กำหนดชีวิตบนโลกของนาง ให้ทุกข์เข็ญยากเย็นที่สุด ให้มีแต่ความคับข้องใจ ก่อให้เกิดความอาฆาตชาติแล้วชาติเล่า จนกว่าวิญญาณจะแบกรับไม่ไหว และแตกสลายไม่อาจหวนคืนได้อีก ตามจริงภพของหลิวเจ้าเว่ยนั้นเป็นชาติภพสุดท้าย หลังจากนางถูกประหารท่ามกลางสายตาคนทั้งเมือง ดวงจิตดั้งเดิมของนางจะไม่อาจแบกรับความอาฆาต และเกิดจิตมารที่กลืนกินวิญญาณจนแตกดับ ไม่อาจรอดต่อไปได้อีก แต่โชคดีที่เนี่ยเถียนชิงถูกเผาตายก่อนนาง เขาได้ปลดพันธะฟ้าดิน คืนความทรงจำ และสามารถดึงพลังของตนกลับคืนมาอีกครั้ง ในใต้หล้านี้ไม่ว่าจะเป็นภพสวรรค์ ภพมาร แดนบำเพ็ญเซียน หรือโลกมนุษย์ สิ่งเดียวที่เขายึดติดก็คือนาง เขาเห็นนางตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่มีทางที่จะยอมให้นางตายอีกเป็นครั้งที่สอง ดังนั้นจึงใช้พลังเกือบทั้งหมดของตัวเองเพื่อย้อนเวลา เขารู้ว่านางคิดว่าตนได้เกิดใหม่ แต่ความจริงไม่ใช่การเกิดใหม่เลย ภพนี้ยังคงอยู่ในภพเดิม ทุกอย่างเดินตามรอยดั้งเดิม เพียงแต่นางได้คงความทรงจำตั้งแต่เกิด จนถึงตอนใกล้ตายเอาไว้เท่านั้น จิตมารนั้นหากก่อเกิดในร่างของเทพเซียนทั่วไป ขอเพียงพลังวิญญาณมากพอ พวกเขาจะยังมีชีวิตรอด และแปลเปลี่ยนเป็นมารเท่านั้น แต่หากพลังวิญญาณด้อย ไม่อาจทนรับได้ จุดจบย่อมเป็นความตาย ยามนี้ดวงจิตของนางก่อเกิดจิตมารแล้ว ทางรอดเดียวคือให้ดวงจิตของนางแข็งแกร่งพอ และยอมรับพลังมารนั้น ชายหนุ่มจึงปล่อยให้นางสะสมพลังอาฆาต และเดินบนทางสีเลือด ซึ่งถือเป็นการบำเพ็ญเพียรสายมาร ทางรอดเดียวยามนี้ของนางคือกลายเป็นมารอย่างสมบูรณ์เท่านั้น ดังนั้นการมาพร่ำเรื่องสงบใจของเทพพวกนี้ ล้วนเป็นหลุมพรางที่ผลักนางสู่ความตายทั้งสิ้น ยามนี้ถ้าเพียงแต่นางเลิกยึดติดกับความแค้น วิญญาณของนางก็จะสลายสิ้นชั่วกาล เจตนาดีงั้นหรือ บริสุทธิ์ใจงั้นหรือ ทางสว่างงั้นหรือ ล้วนเป็นกับดักของพวกมือถือสากปากถือศีล สกปรกเสียยิ่งกว่าโคลนตม ตั้งแต่ต้นจนจบ เนี่ยเถียนชิงอดทนอยู่เสมอ เขาปล่อยให้นางทำในสิ่งที่นางต้องการ หากไม่ใช่เรื่องที่นางตัดสินใจเอง เขาจะไม่ก้าวก่ายทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่เขาหวังคือการฟื้นคืนดวงจิตนั้นของนาง ยามนี้สถานะของเขามินเม ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่มาร หากแทรกแซงทางเลือกของนาง ฟ้าดินอาจจะลงทัณฑ์อีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงเฝ้ามองนางอย่างอดทน ต่อให้นางฆ่าใคร รักใคร แต่งงานกับใคร ถ้าเป็นสิ่งที่นางเลือก เขาล้วนยอมรับได้ ขอเพียงแต่นางเป็นคนตัดสินใจเองเท่านั้น ยามนี้ดวงจิตของนางแกร่งขึ้น เมื่อหลอมรวมกับความอาฆาตที่พวกเจ้าสร้าง สุดท้ายนางจะกลายเป็นมาร ชายหนุ่มสูดหายใจลึก แต่ยังรู้สึกว่าในอกกลวงโหวง แต่การเป็นมารก็ยังดีกว่าวิญญาณสลายหายไปชั่วนิรันดร์ ข้าเลือกให้นางได้ระบายความแค้น และก่อเวรกรรมต่อไป เพื่อคงวิญญาณของนางเอาไว้ ดีกว่าเชื่อเจตนาดีของพวกเจ้า ที่คิดจะฆ่านางครั้งแล้วครั้งเล่า อึก เทพชะตาถูกเหวี่ยงทิ้งไปกระแทกกับภูเขาหินจำลอง จนเป็นรอยยุบลง กลับไป กลับไปบอกพวกมันว่า ถ้ายังไม่หยุดสอดมือเรื่องนาง เมื่อข้าคืนร่างเดิม พวกมันทุกตัวจะต้องตายตก เหมือนลูกหลานที่มันรักหนักหนา ไม่สิ ทายาทเทพเหล่านั้นยังนับว่าตายดี เพราะตายในคราวเดียว แต่พวกมันจะอยู่ไม่สู้ตาย เนี่ยเถียนชิงเอ่ยปากอย่างเยือกเย็น แล้วก็ยังมีเทียนจินของพวกเจ้า ถามเขาว่าหากไร้ความสามารถควบคุมสวรรค์ จะยังนั่งอยู่บนบัลลังก์นั่นต่อไปอีกทำไม คลื่น จู่ๆฟ้าก็ร้องคำราม แม้แต่เทพชะตายังตกใจจนหดคอหนี เนี่ยเถียนชิงเงยหน้ามองหมู่เมฆที่กระพริบแสงด้วยสายตาลึกลับ เทพชะตาคิดจะรีบหนี แต่เหมือนนึกบางอย่างออก จึงหันกลับมาพูด ท่าน ยามนี้นางเป็นมนุษย์ ชะตาของนางต้องครองคู่กับคนอื่น นางกับท่าน ข้ามองนางรักคนอื่นมาสิบชาติแล้ว จะทนอีกสักชาติจะเป็นไรไป เนี่ยเถียนชิงก้มหน้า มองหญิงสาวที่นั่งอยู่ด้วยสายตาอ่านยาก ยิ่งเขาปลดพันธะฟ้าดินแล้ว เขายิ่งไม่สนใจ มนุษย์มีชีวิตอย่างมากก็หกสิบปี เขาเพียงรอแค่หกสิบปี แล้วนางคืนวิญญาณ ถึงยามนั้นเขาค่อยไล่ตามนางก็ยังไม่สาย ยามนี้ขอเพียงนางตั้งมั่นในการชำระแค้น ใช้ความอาฆาตพยาบาทเหล่านั้น เพื่อหล่อหลอมให้เกิดผล ขอเพียงให้นางได้คืนวิญญาณเดิม ในท้ายที่สุดก็พอ เปรี้ยง อัศนีบาตลูกใหญ่ฟาดเปรี้ยงลงมา ตรงที่ชายชราเคยยืนอยู่ พอหมอกควันหายไป ชายชราผู้นั้นก็หายไปแล้ว เนี่ยเถียนชิงหลับตา เขาดึงพลังทั้งหมดกลับมา แล้วตรึงไว้ในร่างมนุษย์นี้อีกครั้ง ชายหนุ่มยืนสงบใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเดินกลับไปยกถ้วยยามาให้นาง ดื่มยาถอนพิษเสีย อีกเดี๋ยวบ่าวของเจ้าคงจะมารับแล้ว เขาประคองนางแล้วเอ่ยปากอย่างนุ่มนวล หลิวเจ้าเว่ยยอมรับยาที่เขาป้อนให้ เมื่อกลืนเข้าไปก็นั่งพิงต้นไม้อยู่เช่นนั้น ไม่นานก็รู้สึกว่าดวงตาเริ่มกลับมาเป็นปกติ ในหัวหยุดหมุน เรี่ยวแรงฟื้นคืนมาทีละนิด ขอบคุณท่านมาก ไม่เป็นไร ได้ยินเสียงเอะอะจากจวนสกุลปาย ยามนี้พวกเขาคงเกิดเรื่องแล้ว จากนี้เจ้าจะทำอย่างไรต่อ ชายหนุ่มอยากรู้ว่านางวางแผนอะไรไว้บ้าง พรุ่งนี้คงต้องฝากขุนนางอย่างท่านร้องเรียนสกุลเจินแล้ว หลิวเจ้าเว่ยคลี่ยิ้มจางๆอย่างอ่อนแรง ไม่นานก็ได้ยินเสียงจากทางประตูจวน ดูเหมือนบ่าวของเจ้าจะมาถึงแล้ว เนี่ยเถียนชิงพูดไม่ทันขาดคำ ก็เห็นอาเจิน มีฝู และปานเก๋อหัววิ่งเข้ามาด้านใน คุณหนู ทำไมกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ มีฝูตกใจ เมื่อเห็นว่าท่าทางของหลิวเจ้าเว่ยนั้นไม่ปกติ ก่อนหน้านี้มีฝูเคยกังวล แต่ไม่กล้าเอ่ยปากบอกผู้เป็นนาย เพราะเห็นแก่ต้าคงที่เติบโตมาด้วยกัน แต่หลังจากต้าคงมอบยาพิษให้นาง นางก็ตัดสินใจแจ้งแก่หลิวเจ้าเว่ย เพราะรู้ว่าหากตนลงมือจริงๆ ไม่ว่าจะทางหลิวเจ้าเว่ยหรือนักเลงพวกนั้น ไม่มีใครปล่อยนางไปแน่ๆ มีฝูไม่ใช่คนโง่ นางไม่ได้งมงายในรัก จนยอมตายไปกับผู้ชายเช่นนั้น โชคดีที่พอได้รับยาพิษมาแล้ว นางก็รีบแจ้งแก่หลิวเจ้าเว่ย ก่อนที่ปานเก๋อหัวจะทันได้รายงาน มิเช่นนั้น นางคงไม่มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้ พอหลิวเจ้าเว่ยทราบว่ามีคนสั่งให้บ่าววางยาพิษนาง ในงานเลี้ยงสกุลปาย นางก็สั่งให้ใช้แผนซ้อนแผน ให้มีฝูทำตามแผนของคนพวกนั้น เพื่อให้คนคอยจับตาดูมีฝูตายใจ และเพื่อชักจูงให้คนพวกนั้นตกหลุมพราง นางสั่งให้ปานเก๋อหัวหลบไป เพื่อให้เขาซ่อนตัวและหาจังหวะชิงคนมาจัดฉากอื้อฉาว แต่ที่ผิดพลาดคือยาพิษไม่ได้อยู่แค่ในจอกเหล้า ในอาหารมียาพิษอยู่ พวกมันคงกังวลว่าแค่ใช้เจ้าอาจไม่ได้ผล เลยวางยาในอาหารด้วย หลิวเจ้าเว่ยอธิบาย ยามนี้พวกสารเลวนั่นเกิดเรื่องขายหน้าไปทั้งถงเยี่ยนแล้ว คุณหนูสบายใจได้เจ้าค่ะ อาเจินเข้ามาประคองผู้เป็นนายแล้วรายงาน ตอนนี้นายท่านกลับจวนแล้ว พวกเราเองก็ควรรีบกลับจวนเช่นกัน ก่อนที่จะมีคนสงสัย คุณหนูบ่าวเอาชุดมาให้ท่านเปลี่ยน ชุดนั้นเปื้อนทั้งเลือดทั้งดิน หากเข้าจวนคนเปิดประตูอาจจะจับผิดได้ มีฝูดึงห่อผ้าออกมาให้หลิวเจ้าเว่ย เช่นนั้นก็รีบจัดการกันเถอะ ห้องด้านนั้นใช้ได้ พาคุณหนูของเจ้าไปแต่งตัวเสีย เนี่ยเถียนชิงชี้บอกทาง พวกบ่าวต่างค้อมกายขอบคุณเขา แล้วพยุงหลิวเจ้าเว่ยไปแต่งตัวอย่างเร่งรีบ ปานเก๋อหัวไม่ได้ติดตามพวกสตรีไป เขาเลือกจะยืนรออยู่ที่เดิม เรื่องคืนนี้ต้องขอบคุณคุณชายเนี่ยแล้ว ไม่จำเป็น เนี่ยเถียนชิงเพียงมองประตูที่ปิดสนิทเงียบๆ ไม่คิดจะสนทนาอะไรเพิ่มเติม ตราบจนหลิวเจ้าเว่ยและบ่าวสตรีออกมาอีกครั้ง พวกข้าคงต้องรีบกลับจวนแล้ว คืนนี้เพราะมีท่านช่วยเหลือ ทำให้ทุกอย่างราบรื่นกว่าที่คิด หลิวเจ้าเว่ยประคองมือคำนับเขาอย่างมีมารยาท ไม่มีอะไรต้องขอบคุณ คนพวกนั้นวางแผนเล่นงานข้าเช่นกัน ข้าต้องจัดการอยู่แล้ว อย่างไรก็ต้องขอบคุณยาถอนพิษของท่าน ไหนจะที่ท่านช่วยพาข้าหนีออกจากจวนสกุลปาย ไม่ให้คนเห็นอีก หากคนพบข้าในสภาพก่อนหน้านี้ อาจเป็นเรื่องใหญ่ได้ ข้าเต็มใจ อีกอย่างเรื่องศพ นางจำได้ว่านางฆ่าบ่าวสองคนนั้นด้วยมือตัวเอง เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องสนใจ คนของข้าจัดการไปหมดแล้ว ลำบากคุณชายเนี่ยจริงๆ วันหน้าข้าจะต้องตอบแทนท่านแน่นอน อืม เนี่ยเถียนชิงไม่พูดอะไรอีก เห็นได้ชัดว่าพอมีสติขึ้นมา นางก็ขีดเส้นกั้นเขา คำพูดคำจามีแต่มารยาทและความห่างเหิน ชายหนุ่มยิ้มขมขื่น มองโฉมสครานเดินจากไป พร้อมบ่าวของนางอยู่ตรงนั้น จนลับสายตา แม้ในอกจะรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป ดวงตาเหี่ยวปิดลงช้าๆ ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปคนละทาง เขาไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกแล้วในใต้หล้านี้ ขอเพียงนางยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ถึงสุดท้ายนางจะไม่เลือกเขา เขาล้วนยอมรับทั้งสิ้น ขอเพียงนางมีชีวิตที่ดีต่อไปก็พอ ใกล้ฟ้าสาง เหลียวฮองเฮาตื่นขึ้นมาก่อนเวลาปกติ แต่นางไม่อาจข่มตานอนต่อ จึงเรียกสาวใช้ให้เข้ามาปรนนิบัตินางล้างหน้าแต่งตัว เจ้าพูดจริงหรือ เหลียวฮองเฮาทวนถามด้วยความแปลกใจ เมื่อมามาคนสนิทรายงานเรื่องที่เกิดในสกุลป๋าย จริงเพคะ ขอเพียงฟ้าสว่าง ตลาดเปิด เรื่องนี้ย่อมโด่งดังไปทั่วทั้งถงเยี่ยนแน่ เหลียวฮองเฮานิ่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็หัวเราะออกมา ดูเหมือนตำแหน่งเสนาบดีจะว่างลงที่หนึ่งแล้ว ส่งข่าวให้ท่านพ่อ คนที่มาแทนที่ควรจะเป็นคนที่หนุนหลังลูกข้า แต่ฮองเฮา เรื่องนี้ทางตำหนักยงเย่ก็คงคิดเช่นเดียวกัน ลี่กุ้ยเฟยต้องหาทางผลักดันคนของนางมาคว้าตำแหน่งนี้แน่ นางจะว่างมาคิดหรือ สั่งคนของเราอย่าเพิ่งให้หยูซินซินรู้เรื่องนี้ ยามนี้นางจดจ่อกับการแซงไปร้องไห้ต่อหน้าตำหนักเฉียนชิง เพื่อขอราชโองการถอนมั่น ก็ให้นางจดจ่อต่อไปให้ดี ยามที่ได้ราชโองการมาแล้ว ไม่รู้นางจะฉลองหรือผวากันแน่ ปกครองหกตำหนักมานาน ข้อดีก็คือการที่นางสามารถส่งคนแทรกซึมไปได้ทั่วทั้งวัง เรื่องนี้เมื่อวานฝ่าบาทสั่งให้ซุนกงกงไปที่ตำหนักอันอ๋องหลังจากฟ้ามืดแล้วแต่ไม่ทราบว่าคุยอันใดกันเหลียวฮองเฮาย่นคิ้วแต่กลับเอ่ยปากเข้าอกเข้าใจ บิดาถามไถ่อาการโอรสไม่แปลกอะไร บ่าวทราบแล้ว จากเรื่องเมื่อคืนเช้านี้พวกขุนนางต้องร้องเรียนสกุลเจินหนักแน่ฝ่าบาทคงอารมณ์ไม่ค่อยดีสายสายเตรียมน้ำแกงสงบใจส่งไปตำหนักเฉียนชิงหน่อยแล้วกัน เพคะฮองเฮา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ